ในช่วงนี้หมอจะพามาคุยเกี่ยวกับอาการของโรคที่มากับฤดูหนาว เรามาเริ่มต้นกันที่โรคไข้หวัดใหญ่กันก่อนนะครับ โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่าซึ่งมีหลักๆอยู่ สี่ สายพันธุ์ย่อย ได้แก่สายพันธุ์ A B C และก็ D ครับ ในประเทศไทยเนี่ยพบการระบาดหลักๆอยู่กับ สอง สายพันธุ์ ก็คือสายพันธุ์ A และก็ B ตัวเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสี่ วัน บางคนอาจจะเริ่มด้วยมีอาการเหมือนไข้หวัดธรรมดา แล้วก็อาการจะหายได้เองภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน แต่สำหรับบางคนนะครับ เชื้ออาจจะลงปอดทำให้มีปอดอักเสบ แล้วก็ถึงกับเสียชีวิตได้เลยครับ อาการของโรคไข้หวัดใหญ่ได้แก่ มีไข้สูงเกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียส ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมาก ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย หนาวสั่น เบื่ออาหาร คัดจมูก มีน้ำมูกใสๆ ไอแห้งๆ หรือบางรายอาจมีอาการลงปอดได้ ซึ่งเราสามารถป้องกันอาการรุนแรงของโรคไข้หวัดใหญ่ได้ง่ายๆครับ โดยการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี และวัคซีนไข้หวัดใหญ่มีความสำคัญอย่างไรกับช่วงฤดูหนาว อย่างที่หมอได้บอกไปแล้วนะครับ ว่ามาตรการล็อกดาวน์ในช่วงโควิดเนี่ยทำให้จำนวนผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ลดลงถึง สาม เท่า ซึ่งแน่นอนจำนวนคนที่มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติต่อเชื้อไข้หวัดใหญ่ย่อมลดลงไปด้วย จึงมีการคาดการณ์นะครับว่าในปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเนี่ยการระบาดของไข้หวัดใหญ่จะหนักขึ้นมากกว่าเดิมทำให้การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อนช่วงฤดูหนาวปีนี้มีความจำเป็นมากกว่าทุกปีเลยครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทย จะมีไข้หวัดใหญ่อยู่ สี่ สายพันธุ์ย่อยที่หมุนเวียนกลับมาเป็นระลอกทุกปี การป้องกันที่มีประสิทธิภาพที่สุด จึงเป็นการเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิด สี่ สายพันธุ์ พร้อมกับการปฏิบัติตัวตามแนวทางเบื้องต้นเพื่อหลีกเลี่ยงโอกาสติดเชื้อ ช่วงอายุที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่คนที่มีอายุ หก เดือนขึ้นไป และจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนทุกปี ปีละหนึ่งครั้ง แต่สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า แปด ปี ให้ฉีด สอง เข็มในปีแรก เว้นการฉีดครั้งละ หนึ่ง เดือน หากปีแรกฉีดเพียงแค่ หนึ่ง เข็ม ให้ฉีด สอง เข็มในปีถัดมาครับ หลังจากนั้นก็ฉีดปีละครั้งได้ตามปกติ เนื่องจากวัคซีนจะมีการเปลี่ยนชนิดสายพันธุ์ย่อยไปทุกปี ตามที่ ดับเบิลยู เอช โอ คาดว่าจะระบาดในปีนั้นๆ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนทุกปี เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันโรค ให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน พร้อมกับเชื้อที่จะเข้ามาในร่างกายเราครับ จากคำแนะนำของ ซี ดี ซี หรือว่า Center of Disease Control ของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนโควิด สามารถฉีดในวันเดียวกันได้ ไม่มีความจำเป็นต้องเว้นระยะห่างระหว่างวัคซีนครับ มาต่อกันที่อาการที่เกิดจากโรคจากฝุ่น PM สองจุด จุดห้า เราสามารถสังเกตอาการเตือนของร่างกายเรา ว่าเราเริ่มมีสัญญาณว่าเราแพ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดังนี้ครับ เริ่มกันที่ผิวหนังของเราอาจจะเริ่มมีตุ่มแดง มีผื่นคันขึ้นตามผิวหนัง บริเวณตาจะมีอาการตาแดง น้ำตาไหลตลอดเวลา บางคนอาจจะมีขอบใต้ตาเนี่ยคล้ำมากขึ้น อาการของทางเดินหายใจ เริ่มมีอาการคัน แน่นจมูก บางคนมีน้ำมูกไหล พอน้ำมูกไหลไปหลังคอเนี่ย ก็จะเริ่มมีอาการเจ็บคอ มีเสมหะในคอ มีไอหรือมีจามได้ ในขณะที่อาการอื่นๆ อย่างเช่น หูอื้อ เวียนหัว ปวดหัว ในเด็กบางคนอาจจะพบว่าเรียนได้แย่ลง บางคนอาจจะรู้สึกว่าอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย อาการนี้จะพบได้ในผู้ป่วยบางรายครับ นอกจากอาการเฉียบพลันที่หมอเพิ่งได้เล่าให้ฟังไปนะครับ เมื่อฝุ่น พี เอ็ม สะสมในร่างกายเนี่ย ก็จะทำให้เกิดโรคเรื้อรังได้ดังต่อไปนี้ครับ ภัยร้ายต่อระบบทางเดินหายใจและปอด แน่นอนว่ามลพิษในอากาศส่งผลโดยตรงกับระบบทางเดินหายใจและปอด ฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จะสามารถเข้าสู่ทางเดินหายใจได้ง่ายและก็รวดเร็ว ส่งผลให้ผู้ป่วยเป็นโรคหอบหืดกำเริบ หรือเป็นสาเหตุให้คนปกติเป็นโรคหอบหืดได้เช่นกัน เมื่อสะสมเป็นเวลานานก็อาจจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งปอดได้ในที่สุด ภัยร้ายต่อหัวใจ การสูดหายใจเอาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ติดต่อกันในระยะหนึ่ง ส่งผลให้เกิดการตกตะกอนภายในหลอดเลือด จนทำให้เกิดหัวใจวาย หรือหลอดเลือดสมองตีบได้ ทั้งนี้การสัมผัสมลพิษทางอากาศยังมีผลต่อเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจจะรุนแรงจนส่งผลให้หัวใจวายเฉียบพลัน ภัยร้ายต่อสมอง ฝุ่นผงขนาดเล็กสามารถผ่านเข้าสู่กระแสเลือดและเกิดการสะสม ทำให้ความดันโลหิตสูงและเลือดมีความหนืด ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือดในสมอง รวมถึงหลอดเลือดแดงในสมองแข็งตัว ทำให้เส้นเลือดในสมองตีบหรือแตก เป็นสาเหตุของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและเสียชีวิตได้ครับ เด็กอาจกล่าวได้ว่ายิ่งอายุน้อยยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้น เนื่องจากเด็กเล็กมีภูมิคุ้มกันโรคน้อยกว่าผู้ใหญ่ อวัยวะต่างๆในร่างกายยังอยู่ในระยะที่กำลังพัฒนา ทั้งนี้ฝุ่นพิษในอากาศสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจและกระแสเลือดได้ ก็จะไปขัดขวางการเจริญเติบโตของระบบต่างๆ และทำให้เกิดโรคร้ายแรงในที่สุด หญิงมีครรภ์ นอกจากภัยร้ายจะส่งผลต่อตัวคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้ว ยังส่งผลต่อทารกในครรภ์ด้วยเช่นกัน มีการศึกษาพบว่ามลพิษในอากาศมีผลต่อการคลอดก่อนกำหนด เสี่ยงแท้งบุตร และเพิ่มอัตราการตายของทารกในครรภ์ได้ ผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้น อวัยวะต่างๆเริ่มเสื่อมถอย ระบบการทำงานต่างๆในร่างกายก็จะลดลง ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันลดลง มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจและก็หอบหืด โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว ควรหลีกเลี่ยงการเผชิญฝุ่นพิษให้มากที่สุด แล้วใครคือกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า คนไทยทุกคนนะครับที่เผชิญกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วไม่ได้ป้องกันเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดโรคมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับสภาพความแข็งแรง แล้วก็สภาพร่างกายของแต่ละบุคคล ซึ่งแน่นอนครับ กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูง ได้แก่เด็ก สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ ในกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ผู้ป่วยที่มีโรคทางเดินหายใจ แล้วก็โรคหัวใจ เมื่อมีการสูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปโดยตรง อาจจะมีผลทำให้โรคกำเริบ แล้วก็มีผลถึงชีวิตได้ครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้ เมื่อมีการสูดฝุ่นเข้าไป ก็อาจจะทำให้โรคกำเริบ เพราะฉะนั้นก็เป็นกลุ่มที่เราจะต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันครับ
คนไข้เนี่ยก็จริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการที่เรียกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าภูมิแพ้อาการภูมิแพ้เริ่มกลับมาแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นภูมิแพ้อะไร อย่างเช่นคนที่เป็นภูมิแพ้จมูกเนี่ยเขาจะเริ่มหายใจไม่ออกละรู้สึกแสบจมูกแสบตานะคะ หรือว่าน้ำมูกไหลตลอดเวลาเนี่ยก็คือเป็นอาการ กำเริบของภูมิแพ้ทางเดินหายใจ ส่วนคนที่เป็นหอบเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่ารู้สึกหายใจไม่สะดวกนะทำอะไรแล้วเหนื่อยมากขึ้น หรือว่าเขาเองก็จะบอกว่าบางทีหายใจแล้วได้ยินเสียงวีดวีดข้างในข้างในปอดอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอาการที่จะบอกว่าภูมิแพ้เริ่มกลับมาแล้วถูกกระตุ้นจากตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ก็ต้องบอกว่า มันอาจจะแตกต่างกันไปกับความรุนแรงของโรคภูมิแพ้แต่ละคนต้องบอกว่าอาจจะน่ากลัวค่อนข้างจะมากในคนที่ภูมิแพ้ยังควบคุมได้ไม่ดีค่ะเพราะนั้นเนี่ยจริงในช่วงนี้เนี่ยแนะนำให้คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยพยายามใช้ยาที่คุณหมอภูมิแพ้แนะนำเนาะที่เป็นยาประจำเนี่ยให้สม่ำเสมอ เพื่อทำให้ตัวโรคภูมิแพ้เองเนี่ยควบคุมได้ดี อย่างเงี้ยก็จะทำให้ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันส่งผลต่ออาการ น้อยลงค่ะ
มาต่อกันที่โรคที่มักจะพบในเด็กเล็กนะครับ โรคแรกก็คือโรคอุจจาระร่วง เด็กที่มีโรคอุจจาระร่วงเนี่ยจะมีอาการอุจจาระบ่อย มีคลื่นไส้ อาเจียน บางคนอาจจะมีไข้สูง ปวดเมื่อยตามตัว ไม่สามารถที่จะกินข้าวได้ ส่วนมากอาการจะหายได้เองนะครับ แต่ถ้าอาการเป็นมากกว่า หนึ่งถึงสอง วัน เริ่มกินไม่ได้ มีอาการปวดท้องร่วมด้วย ให้รีบพาไปพบแพทย์เพราะอาจจะมีอาการแทรกซ้อน เช่นภาวะขาดน้ำตามมาได้ครับ ควรให้กินอาหารเหลวชดเชย เช่นน้ำข้าวต้ม น้ำแกงจืด นมแม่ หรือผสมนมผงให้เจือจางลงครึ่งหนึ่ง จนกว่าอาการจะดีขึ้น ส่วนใหญ่จะดีขึ้นภายใน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง หากอาการไม่ดีขึ้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ครับ โรคมือเท้าปาก เด็กที่มีโรคมือเท้าปาก อาจจะมีระยะฟักตัวประมาณ สามถึงเจ็ด วัน และสามารถตรวจพบเชื้อในร่างกายได้ สองถึงสี่ วันก่อนที่จะมีอาการ ไปจนถึง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังที่มีอาการแล้ว อาการที่พบบ่อยนะครับ อาจจะเริ่มจากมีไข้ต่ำๆไปจนถึงมีไข้สูง เริ่มอ่อนเพลีย ต่อมาอีก หนึ่งถึงสอง วัน จะเริ่มมีอาการเจ็บปาก ไม่ยอมกิน กินไม่ได้ เนื่องจากว่ามีตุ่มแดงขึ้นในบริเวณปาก ลิ้นแล้วก็กระพุ้งแก้ม ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นภาวะขาดน้ำตามมาได้ครับ นอกจากนี้จะพบตุ่มหรือผื่นนูนสีแดงเล็ก มักไม่คันที่บริเวณฝ่ามือ นิ้วมือ ฝ่าเท้า และอาจจะพบที่ก้นด้วย ตุ่มนี้จะกลายเป็นตุ่มพองใสบริเวณรอบๆจะอักเสบแล้วก็แดง ต่อมาตุ่มจะแตกเป็นแผลหลุมตื้นๆ อาการจะทุเลาแล้วก็หายเป็นปกติภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่บางรายจะมีอาการรุนแรงขึ้นอยู่กับชนิดของไวรัสที่ติดเชื้อ ข้อควรระวังก็คือต้องหมั่นเช็ดตัวลดไข้ อย่าให้เด็กมีไข้สูงจนเกินไป เพราะจะทำให้เกิดการชักได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN Health นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อให้ไม่พลาดรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ